ฮัลโหลจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้มาซื้อเนื้อไปลาบโชคดี ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ซื้อได้จ้ะบ้านเสียงโพนสูงตรงข้ามจะมาซื้อเนื้อแม่ค้าขายเนื้อสวย
จ้าขอบคุณ
อันนี้ยังนี่
สวยพ่อค้าก็รอ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันอัน
อันนี้สองสอง
บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเฮา
ถุงละโลสองถุง แล้วก็สองร้อยหนึ่งถุง
เมืองนอกเมืองนากะเออก่อนสิมา
ของเพื่อนต่างหาก
อันนี้ อันนี้
บ้านกะซื้อได้จ้า
อันนี้สองร้อย
จ้า
อันนี้โลหนึ่ง
จ้า
บ้านเสียงปูรูดวงเย็นทุ่งฝนบ้านเสียง
อันนี้ก็โลหนึ่ง
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าค่ะ
บ้านนี้มีงานมรดกโลกดิจ้านั่นล่ะจ้าเอาเอาโลหนึ่งจ้า
จ้า
เดี๋ยวใครมาเบิ่งว่าเฮาสิซื้อไปจุจ้าตอนตอนกลางคืนแอบกินหม่องเก่าคือเก่าพี่น้องคนผู้เก่า
ผู้ให้สิ
คนผู้ให้กินอยู่แอบกินอยู่เฮียนนั่นล่ะเป็นอาจารย์เนื้ออุ้ยพี่น้องเฮาเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อมื้อนี้มี เอฟ ซี ให้เงินมาซื้อขอบคุณหลายๆนะจ้า เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแอน ชาแนลเนี่ยเด้อจ้านี่นะจ้าเนื้อ
ต้องได้ก็จ้าสิได้ไปกด
ช่องป้าแอน ชาแนลจ้า
ป้าแอน Channel โอ้ยเอาเอาขอบคุณป้าแอน Channel หลาย
นะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ซื้อได้จ้า
ๆ